สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ วันนี้แอดมินจะมาทำนายพื้นดวงชะตา และนิสัยตามตำราพรหมชาติของชาวราศีกุม คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 15 มีนาคม หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีกุม จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้เลยครับ พื้นดวงคนที่เกิดราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาเกิดอยู่ราศีกุม ลักษณะทั่วไปของชาวราศีกุม ชาวกุมอยู่ในธาตุลม เส้นผมของคุณออกสีดำน้ำตาล หน้าผากเถิกเล็กน้อย ใบหน้ากลมมนมีเหลี่ยมเล็กน้อย ขนคิ้วดำดี ดวงตาแฝงไปด้วยพลังเร้นลับ หน้าพิศวง คุณเป็นคนสูงไม่มากนัก ท่อนบนยาว ไหล่กว้าง เป็นคนมีเสน่ห์ ผิวพรรณสดใสแข็งแรง พูดจาฉะฉาน นิสัยใจคอและบุคลิกภาพ ชาวราศีกุม บุคคลผู้ซึ่งมีมุมมองที่เปิดกว้าง มีอิสระทางความคิด และจะคอยแนะนำแต่สิ่งดีๆ ให้เพื่อนและคนรอบข้างเสมอ เขามักจะเป็นจุดประกายแนวคิดต่างๆ ให้แก่ผู้อื่น ทำให้ชาวกุมเป็นคนกว้างขวาง มีคนรู้จักมากมาย และเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ แต่ข้อเสียของเขาคือ ความเจ้าชู้ ใครได้เป็นแฟนกับชาวกุม ก็ต้องทำใจกับความเจ้าชู้ของเขาให้ได้ นิสัยใจคอของชาวราศีกุม ชาวกุมส่วนใหญ่หัวดื้อ หัวรั้น เพราะความเชื่อมั่นในตนเองสูง บางคนชอบพูดมากกว่าการกระทำ ก็เลยเป็นนักพูดเสียเลย ทำอะไรออกจะแหวกกฎระเบียบอยู่สักหน่อย ชอบสู้เพื่อสิทธิของผู้อื่น ใจบุญสุนทาน ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนมากมาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ชาวกุมมีเพื่อนที่สนิทกันน้อยมาก เพราะความที่ไม่ค่อยไว้ใจใครนั่นเอง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ไปไหนคนเดียวก็ได้ โกรธง่าย หายเร็ว หากคุณเห็นคนบ้าวิชาการ บ้าเรียนไม่ลดละ นั่นแหละ ชาวกุมตัวจริง บุคคลในราศีนี้ส่วนหนึ่งชอบศึกษาดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ แถมมีสัมผัสที่ 6 ด้วย ความรักและความสัมพันธ์แบบชาวราศีกุม ความรักของราศีกุม ชาวราศีกุม เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่หลากหลาย แต่ละคนก็จะเหมาะกับความสัมพันธ์ในแบบที่แตกต่างกันไป แต่จะมีเพียงหนึ่งคนที่โชคดีได้คบกันในรูปแบบความสัมพันธ์ที่เป็นตัวของชาวกุมเอง ชาวกุมเป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง และไม่ชอบความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาจะเป็นตัวประสานความคิดที่แตกต่างกันของเพื่อนๆ ให้ความสำคัญกับเพื่อนเท่าๆกับคนรัก ดังนั้นจะต้องมีช่วงที่เขาจะได้เปลี่ยนอารมณ์ระหว่างคนรักกับเพื่อนบ้าง นั่นคือเวลาได้อยู่กับตัวเอง ชาวกุมมักจะลืมนึกถึงตนเอง เพราะมัวแต่ห่วงคนอื่นๆ ถ้าเขาได้คนรักที่คอยดูแลและห่วงใยในตัวเขามากๆ ก็จะเป็นการดีมากทีเดียว ความสัมพันธ์แบบชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนที่ใช้เวลาในการวิเคราะห์ในเรื่องความรักนาน เพราะความรักเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เขาจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป ไม่เร่งรีบกับความรัก ในยามที่มีความรัก เขาจะตั้งกฎกติกาต่างๆ ไว้มากมาย เขาจะทำความตกลงกันไว้อย่างรอบคอบ แต่สิ่งที่ทำให้ความรักของเขาไปได้ดีคือ ความใกล้ชิด ความเข้าใจกัน ซึ่งหากไม่มีสิ่งนี้ ความรักก็สมบูรณ์ไม่ได้ ความโรแมนติกแบบราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนที่ติดเพื่อนและมีเพื่อนมาก จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ที่ชาวกุมจะเริ่มประทับใจหรือแอบชอบใครสักคน จากความสนุกสนานเฮฮาในกลุ่มเพื่อน ชาวกุมจะเป็นคนที่วางแผนกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์และความประทับใจได้ดีเยี่ยม เพราะชาวกุมเป็นคนที่มีความคิดและจินตนาการที่ดี อีกทั้งยังมีอารมณ์ขันอีกด้วย ด้วยความที่เขาเป็นคนช่างคิด เขาจึงมีวิธีที่สร้างความโรแมนติกได้อย่างไม่ยากเย็น แต่บรรดาคู่ครองของเขาควรระมัดระวังอย่าไปหลงไหลในการกระทำและคำพูดของเขามากนัก เพราะมันอาจเป็นเพียงภาพลวงตาก็ได้ คุณไม่มีทางรู้ใจคนธาตุลมได้ เขาจะเก็บความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ได้ดี แต่ถึงยังไงชาวกุมก็ยังเป็นคนรักที่ดี ชอบสร้างบรรยากาศแห่งความรักให้เกิดขึ้นเสมอ แต่เขาอาจจะมีอะไรอยู่ในใจที่ไม่บอกคุณบ้างเท่านั้นเอง เพศกับราศีกุม ด้วยความที่ชาวราศีกุมเป็นคนธาตุลม ที่ต้องการความเข้าใจ ความสุขใจ เรื่องเพศจะเกิดขึ้นเพื่อต้องการความสุขทางใจมากกว่าความสุขทางกาย เขาจะแคร์ความรู้สึกของคนรักของเขามาก ถึงแม้ชาวกุมจะเป็นคนที่มีเพื่อนมาก แต่เมื่อเอ่ยถึงเรื่องส่วนตัวแล้ว จะให้เวลากับมันอย่างดี เพราะเขากลัวว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับคนรัก ชาวกุมกับเรื่องเพศไม่มีอะไรหวือหวา จะเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วอะไรล่ะที่ชาวราศีกุมต้องการ ชาวกุมเป็นคนที่มีความคิดและมีมุมมองที่กว้างขวาง เขามักจะเชื่อมั่นในความคิดและสิ่งที่เขาตัดสินใจลงไป ดังนั้นคนรักของเขาจึงควรเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของเขาได้ดีที่สุด ชาวกุมต้องการคนที่สามารถพูดคุยให้คำปรึกษากับเขาได้ และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เขาก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้เขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ตัวเองได้น้อยเสียเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากๆ และคุณจะต้องเป็นคนรักครอบครัวด้วย นั่นคือสิ่งที่ต้องการ เพราะจะช่วยประคับประคองให้ชีวิตคู่ยืดยาว โรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีกุม ควรระวังโรคปวดขา ระบบเลือดไม่ดี เจ็บคอ โรคกระเพาะ โรคปวดหัว โรคประสาท ผีปู่ย่าตายาย น่าจะเป็นคำว่าผื่นภูมิแพ้ หรือผิวพรรณที่ถูกถอดความผิดพลาด หมายเหตุคำว่าผีปู่ย่าตายายในต้นฉบับอาจจะพิมพ์ผิดพลาดจากคำที่เกี่ยวกับสุขภาพ เช่น ผิวผุพอง หรือภูมิแพ้ เพราะเป็นบริบทของโรคภัยไข้เจ็บ สี อัญมณีและอาชีพที่ถูกโฉลก สีที่ถูกโฉลกคือสีม่วงคราม สีฟ้า ไม่แนะนำให้ใช้สีขาว สีดำ สีเขียว อัญมณีที่ถูกโฉลกคืออเมทิสต์หรือพลอยสีม่วงดอกตะแบก บางคนเรียกว่าโป่งขาม สีม่วงเป็นสัญลักษณ์ของความมีสติ ความอุดมสมบูรณ์ และความเฉลียวฉลาดยิ่งนัก บางท่านก็นิยมโอปัน เป็นความหมายของการช่วยเหลือยามคับขัน อาชีพที่ถูกโฉลก เนื่องจากคุณเป็นนายของตัวเอง รักความอิสระ ควรเป็นงานที่ไม่อยู่กับที่ ชอบต่อสู้แข่งขัน เช่น นักเขียน นักพูด นักวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีทั้งหลาย วิชาการ วิศวกร ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ ช่างไฟฟ้า เป็นต้น